สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vivi ไทยสวิสดู ลูกกระหม่อมเมนูวันนี้เมนูปลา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 เป็นอาหารสมองเสริมสร้าง ใยสมองนะคะ ใครอยากฉลาดให้ทานปลาใครอยากย่อยง่ายให้ทานปลาเมนูฟิตเนส นะคะทานปลานะคะวันนี้อันนี้ ส่วนตัวปลา ย่างปลาย่างกับ น้ำพริกแจ่วเผ็ดๆ เออเดี๋ยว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 พี่พี่จะเตรียมผักออกมา บางคนอาจจะทำเป็นเมี่ยงปลานะคะน้ำน้ำพริกป่น น้ำมะนาวครึ่งซีกแล้วก็น้ำปลาแล้วก็ อาจ หยอดน้ำตาลไปหนึ่งช้อนชานะคะก็คนเข้ากันอันนี้ก็ หอมเหมือนกันค่ะน้ำพริก น้ำพริก ชมปลาน้ำจิ้มปลานะคะ แต่อันนี้ปลา fillet fillet fish fillet fish อันนี้เป็นเมนูที่พวกเราแต่วิวี เป็นเมนูฝรั่งชอบทานปลาไม่มีหัวไม่มีก้าง นะคะอันนี้เป็น fillet ปลาแตกต่างกันจาก นะคะน่าทานไหมล่ะจ๊ะแต่ อันนี้ของทำให้คุณสามีเขาจะทานกับสลัดทานกับซอส แต่วิวีอาจจะทานกับข้าวสักหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนข้าวร้อนๆแล้วหุงสวยงามมากข้าวหอมมะลิ แล้วก็ปลาของวิวีเห็นไหม แต่วิวีทานปลานี้ชอบดูจะบีบมะนาวราด ชอบทานปลาเป็นตัวมีหัวจกตาปลานะคะจก มันถึงไม่น่าเบื่อชอบทานเป็นตัวตัว ทานมีก้างแต่ฝรั่งเขาไม่ชอบทานก้างเขาก็จะทานเป็น fillet เมนูปลาวันนี้ปลาปลาใครรักปลาสุขภาพดียกมือขึ้น นะคะ สุขภาพดีหุ่นดี สมองดีต้องรักปลาทานปลานะจ๊ะนะจ๊ะ นะคะแล้วก็วิตามินซีล้วนๆด้วยเพื่อน ไปทานเลยเพราะว่ามันกำลังหอมมาก ตอนนี้จะเที่ยงแล้วหิว มาก ไปทานบางทีก็จะลวกเส้นเป็นเมี่ยงปลานะคะ ประยุกต์ได้สารพัดเมนูนะจ๊ะนะจ๊ะ บ๊ายบายเพื่อนขอบคุณ ถ้า ส่งกำลังใจให้วีวีด้วยนะคะเพื่อนนานแล้วเป็นหนึ่งอาทิตย์แล้ว นะคะทำคลิป ส่งเสริม คนที่อดทนทำคลิป <laughs> Love love everybody see you next clip bye bye.